ไม่เจอคนก็บ้าละ ไอ้แนสเกเฮ้ยเจอ MG ว่ะเจอ MG ว่ะเกมนี้เจอ MG ว่ะคุณ
โหอย่างงี้ก็
MG MG มิบุเกมเมอร์
ไม่กระโดดกูสกัดดาวรุ่งเลย
MG มิบุเกมเมอร์นะเว้ยไม่ใช่เมมโมเรียลจีนะมิบุเกมเมอร์
เออ เออเออ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมึงไม่เปิดกล้องเหรอ
แป๊บนึงดิป๊อตอยู่ป๊อตอยู่ โอ้ and you เกินไปป่ะเมื่อกี้ตามเมื่อกี้แบบเกินไปป่ะโหดจัดเลยป่ะ
กูว่ายังไม่สุดไว้ยถ้าสุดของจริงอ่ะเขาไม่ตายหรอกเว้ยเข้าใจปะ
เอ้าก็ไปชุบควายอีอ่ะ ก็เมื่อกี้กำลังชุบควายเลยเมื่อกี้ แม่ไม่ตายหรอก ไอวอลก็กำลังแรกเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ไปฟังนะ ของจริงอ่ะเขาไม่มีคำว่าตายหรอกเว้ย
หุบปาก คูดไม่แข่งหรอครับไม่รู้ว่าแข่งหรือเปล่าครับวันนี้ผมไม่รู้ว่าแข่งไหมแข่งโอ
แข็ง แข็งอยู่
เค โอเคครับผม ลงฟ้าปะเนี่ย ลงฟ้าดิเมมโมเรียลจีมิบุเกมเมอร์ลงตรงนั้นน่ะ
ไม่พูดเยอะเว้ยมึงรีบโดดเหรอมึงโดดถึงเหรอ
กูถึงกูวิ่งทำไมกูวิ่ง
ฮะ ไอ้เหี้ยนะไอ้สัตว์
ไอ้เฮียไอกูอยากวิ่งทำไม พี่โบไม่ได้ลงแข่ง
เนี่ยมึงดู กูโดดไอ้สัตว์
อันนี้ไม่รู้จริงๆผมเลิกแข่งนานแล้วครับตอนนี้ ถามว่า อะไรหมายถึงว่าลงแข่งตอนนี้มันเลิกแข่งมานานแล้วครับ
มึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ยโว้
ไม่รู้
เจ้ย
ถ้าถามว่าทำไมไม่กลับไปแข่งมันเล่นไม่ไหวแล้วครับเล่นสู้เขาไม่ได้หรอกก็ดูจากการเล่นเลย
อืม ใช่
ใช่ไหมคุณ
ครับ
ขาฟู ขาฟู ลงฟ้าคุณลงฟ้าเร็วๆอุ้ย
ไม่ต้องห่วงกูรู้อยู่แล้วเว้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ใส่หูฟังเล่นทำไมกูได้ยินเสียงมึง สะดุดสะดุดวันลำโพงกูแตกเหรอ
น่าจะใช่มั้ง โทรศัพท์กากเปล่า You think about you think about you think about you think about โว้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 
ไม่รู้เหมือนกันวะ
โว้ โว้
ไอ้ไม่มีคนเลยว่ะไอ้เหี้ย กูว่าหวั่นกูชัวร์เลย มึงลองเล่นซองสามนัดยัง
เฮ้ย
นั่น
ตัวม้าสองตัวเลย ไอ้เย้กูไม่มีไอ้วอลกูนึกว่ามีไอ้วอลเมื่อกี้กำลังจะตั้งเลย
ไม่พรีเมียมเปล่าพรีเมียมไหมแค่นั้นแหละ
เอาเดี๋ยวโอ้ยเหรียญ 2,000 พี่โบ stream วันไหนบ้างคะ วันทุกวันครับ stream ทุกวัน ผม stream ทุกวันครับ ทุกวันพระ มันมาหาเราเว้ยมึงข้ามมันดิ
กูจัดการมันอยู่แล้วเว้ยกูยิงล่อด้วยนะเห็นไหม
เอาเดี๋ยว มันอยู่ไหนวะตอนเนี้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เห็นปะล่ะมันอยู่บนอ่ะกูเจอละ กูไม่ได้หวั่นอยู่แล้ว
เอ้ยอย่าตายนะเว้ยอย่าตายนะเว้ยกูกำลังไปช่วยว่ะ3 ตัว 2 ตัวเลยนะ
เฮ้ย ดาว
สวย อยู่โวโวโวสวยดิ
ดาว เก็บบูเคล
มาไหนวะ
หมด หมดแล้วเก็บสาม
สวยดิโอ้โหศพกูเลยศพเนี้ย ไอ้เหี้ยแม่งเก็บศพกูไปไอ้สัตว์ คิดมัน หี
เฮ้ยการระเบิด
มึงโลกอะไร
การระเบิดกูอะไรกูหลอก
แม่แล้วมึงโลกอะไร
จะหลอกหมาเพื่อหมาหมาโง่
โลกทำไมมึงโลกทำไมมึงโลกทำไม
ไอ้เหี้ย
มึงโลกทำพี่อะไรแตด ฮะสับ
ควยอะไรเนี่ย
พี่อะไรไอ้ไปดิไปดิเอ้ยใครไม่ยิงกูอีกแล้ววะไอ้เหี้ยเอ้ยเอามาดิ
นั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูติดไส้กรอกกูเมื่อกี้กูจะกด <laughs> กดปุ่มยิงซ้ายข้างบนไอ้สัตว์เอ้ย กดผิดเมื่อกี้
รีเฟกไม่ดีนี่ไง
กูจะกดตามไส้กรอกเฉยเมื่อกี้นี่ ดีติงกระบาวว่าติงกระบาวว่าติงกระบาว ในการแข่งต้องใช้ RG เท่านั้นเหรอครับไม่รู้จริงใช่ครับใช้โทรศัพท์ที่ทีมงานเขาจัดการเอ้ยเขาจัดมาให้ครับ ผมก็ไม่รู้เขาจัดมาอย่างนั้นก็แข่งไปงั้นอ่ะ เพราะว่ามันต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะต้องเท่ากันอ่ะ ต้องเห
อย่า
มือนกันอ่ะ
แล้วไงต่อครับ
นั่นแหละแล้วก็นั่นแหละ ก็ตามนั้น
แล้วไงอีกครับผม
ใช่ ก็ RG ไงครับผม ก็ถูกครับ
ครับ
คาฟู
ครับฟู่
คาฟู
ฟู่อะไรของมึงไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ว่าติงกระเบาว่าติงกระเบา
อยากวิ่งไปเจอซะแบบ20 ตีอย่างเงี้ย
เอาเด้ ใครมันมาเสอะฟาร์มตรงนี้ไปวะเดี๋ยวกูฆ่าแม่งหมดเลย
ไม่อะกูจัดการมันก่อนวะ
ไม่ได้ถามว่ะ พี่โบไม่ดูแข่งครับแข่งนู่นอ่ะ 1 ทุ่ม 2 ทุ่มนู่นนะครับ แข่งทุ่ม 2 ทุ่มเหรอครับ ไม่ใช่ตอนนี้หรอกมีคนชุบโค้ดมีคนชุบข้างหน้าเลยหน้าเลย 14 นาฬิกา
เออกูจัดอยู่แล้ว
14 นาฬิกานะเว้ยฟาเรนไฮต์แรงลม32อุณหภูมิ17นั่นน่าชุบกันเสร็จละยังละยัง
เจ็บเจ็บเจ็บ
สวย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  เลือดเหลือกี่เปอร์เลือดเหลือกี่เปอร์เลือดมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์วะ
สิบสิบสิบ
10% โอเคโอเคโอเคกำลังสั่งโถมกำลังสั่งโถม สวยนอกดาวสวย
ดาว
ตามเด็
ยิงหัวด้วย headshot เห็นปะ
เย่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 ไปไปไปล่าต่อล่าต่อล่าต่อ
เจ๊
ก็มันต้องมีอีก มันยังดาวอยู่
น่ะมันชุบวงเลยละ ไม่กูไม่อยากเล่นแผนที่นี้เลยเฮียกูอยากเล่นแนวชาลบาบว่ะ
จริงมึงไม่ลบปะ ข้างหน้ามีตัว 3 นาฬิกา3 นาฬิกา17แรงลม
ลบก็เฮียนะไอ้โซนอะลบ
อุณหภูมิ50บ้านแอลคู่
3 นาฬิกากูจะรู้ไหมเนี่ยบ้านแอลมีสั่งเดียวไอ้สัตว์
โอ้ยหัวแตก
นั่นแหละ สมควรละไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงยิงมันเจ็บไหมเนี่ยไอ้สัตว์กว่าจะน็อกไอ้เหี้ย
เจ็บเจ็บเจ็บเลือดเหลือ 45% มันน็อกยัง ที่กูตั้งไอ้วอลแล้วทำไมกูหัวแตกวะไอ้สัตว์เอ้ยเบื่อวะ
น็อกแล้ว
เบื่อชิบหายเลยวะ มันมีอีกตัวหนึ่งนะ27 นาฬิกามันวิ่งไปทางนั้นน่ะ
อืม กูไม่ได้เป็นต้องกลัวใช่ปะ
กูรู้ มียาให้กูวะสวยดิไอ้สัตว์ แม่งล่อหัวกูเลย มันน่าจะไปบีบมายาเบีย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ก็บีบมาซากิไงสัตว์ เดี๋ยวเทพคนนี้ลงไปเล่นด้วยไอ้ครูเทพจะลงมาเล่นกับเราเว้ย
ไหน
ไม่รู้เทพชื่ออะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกไอ้เหี้ย
ใครวะ
ไม่รู้อ่านไม่ออก ชื่อเขาตั้งยากอ่ะ มีตัว แรงลม45อุณหภูมิ48องศา50กำลังเก็บไปดรอปอยู่
อืม มันอยู่ในตู้มันอยู่ในตู้อยู่ในตู้
โอเคโอเคเจอรับทราบรับทราบรับทราบ กำลังส่งกองหนุนไปกองหนุนมาละ กองหนุนตาย
เหี้ย
เอ้ย จัดการด่วนเลยทหารจัดการด่วนเลย เร็ว ยิงดิกูดหัวดิกูดไอ้เหลืองๆเลย
หัวอยู่แล้วแม็กหมดแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวชาร์จเลย
เฮ้ย
เอามาอยู่บนเนี่ย
สวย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 
เอาไปดิ มาดิ
มาเลยมาเลย มันลิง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 แจ็คลิงแจ็ค
ไอ้ยมันชุบตัวเองเหรอวะ
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ มันเป็นลิงมา
ไม่มีคนเสียงคนปักไอ้วอลว่ะกูได้ยินอยู่
Rampage.
มึงปักมันปักมันปักไอ้ลิงไงลิงปักข้างหลัง
ไอ้ลิงไปอยู่ไหนไอ้ลิงหายไปไหนแล้ว อ๋อลิงอยู่นี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว สวยเด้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 
โอ้ย
Killing spree.
หูยแดงแดงอ่ะแดงแดงอ่ะ
ไปเหรียญโคตรเยอะเลย
หูไหนอ่ะ
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบก่อนพรีเมียม
สวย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 ชุบกูชุบกูชุบกู
เดี๋ยวกูชุบพรีเมียมเดี๋ยวกูชุบพรีเมียม
ชุบกูเลยชุบกูเออชุบกูชุบกูชุบกู
แค่แต่ศพของโคตรเยอะกูยังเก็บไม่หมดเลยนะรีบวิ่งมานะ
ชุบกูชุบกูสวยสวยสวยเดี๋ยวกูไปเก็บเดี๋ยวกูไปเก็บชุบกูขึ้นมา
จะลงไปเก็บมั้ยล่ะ
อะไรนะ
ไปมึงจะลงไปเก็บไหม
เก็บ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  ชุบแบบพรีเมียมดิพรีเมียมดิพรีเมียมดิ เดี๋ยวไม่ต้องพรีเมียมก็ได้เดี๋ยวลงไปเก็บ
ไอ้ควาย เออ
ไปตรงนั้น
อย่างไกลเฮ้ยถึงปะเนี่ย
ถึง มึงขี่ มึงขี่รถเขียวไปเนี่ยอย่างงี้ก็ถึง
พบศัตรูแล้ว
อย่างไกลเลย จำหนูได้ไหมจำได้ครับจำได้เอ้ยมีคนอยู่ตรงเต็นท์เขาเต็นท์เขา เต็นท์เขาป่อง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  ป่องอากามาโด มีตัวอยู่ตรงนั้นแล้วไปไม่ได้แล้วว่ะต้องถอยว่ะ
เก็บได้เว้ย
กูก็ตายเด แต่มันไม่ขับรถว่ะมันโง่นะเว้ยมันโดนกูดิทางเงี้ย ถ้าวิ่งอย่างงี้ก็โดนกูดิกูจะ
ไม่รู้ว่ากูปล่อยตายอ่ะอยู่นั่นไปเถอะ
เว้ยเฮ้ย อู้
แล้วค่อยชุบใหม่อ่ะ
ให้มันหนีกูไอ้เหี้ย มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
เขาไม่มีของจะสู้ดิ เขาไม่ได้อยากหนีมึงหรอกหนีไก่อะ
นี่มันไม่มีของอยากสู้ที่อะไรมันเก็บไปหมดแล้ว
ไม่มันหนีไก่อะพ่อ
ไม่แต่มันเก็บไปหมดแล้วนะเว้ย
ไม่บอกว่าหนีไก่
กูรู้แต่ว่ามันเก็บของหมดเลย
บอกว่าหนีไก่จริง
รู้แล้วไอ้สัตว์
ไปตรงนั้น
กูอยากตายว่ะไอ้เหี้ยวงฆ่ากูทีดิวะกูอยากตายกูอยากตายตรงนี้ว่ะจัดให้กูที
ไม่รอดอยู่แล้วล่ะพ่อ
วงแรงๆอ่ะ อยากตายว่ะไอ้เหี้ยวงแม่งไม่เห็นแรงเลยวะ
ดาว
ไม่เห็นแรงเลยวงอ่ะอยากตายว่ะ สวัสดีจ้าป้าหนึ่งสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับ
มึงไม่รอดอยู่แล้วพ่อ
พ่อหนุ่มชอบหายตัวไม่หายตัวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เอามาละมาละ คือมันรอดอยู่แล้วไอ้เหี้ยวงแค่นี้มันทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ดาว
รถอย่างแรงอ่ะ speed พุ่งจัดอ่ะ
เจ๊ยกูแม่ง พุ่งจัดอะ
ตรงกูมีตรงกูมีเดี๋ยวกูข้ามเลยไอ้นี่มันอยู่นอกหมอกไอ้สัตว์ นี่อะไร ไม่เอาดีกว่า
<laughs>
กูข้ามมันก็ได้ถ้ากูจะข้ามมันอ่ะ
ไอ้พ่อ บ่
ว่า
บ่ คนดูบอก คนดูบอกมึงว่าถ้ามึงใส่หมวกในที่ร่มหัวมึงจะโลนนะเว้ย
ไม่โล้น
อันนี้กูพูดจริงเลยเอ้าจริงโลน
เขาก็โล้นกันหมดดิสัตว์บ้าปะ
ใส่หมวกในที่ร่มอะ
กูไม่ได้ใส่แบบเป็นวันทั้งวัน
ไม่ใส่หมวกในที่ร่มจะหัวโลนด้วย
โอ้มึงมันไม่ได้ใส่ทั้งวันมึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ยมีตัว
กูเห็นมึงใส่ตลอด
ไม่ได้ใส่ทั้งวัน ใส่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงมันไม่ได้ร้อนหรอก
อุ้ยโบโคตรเจ็บดิหามายิงกันหน่อยโคตรเจ็บเลยโบ
อากาศกูเย็น
ไอ้เหี้ย
มึงว่าอะไรนะไอ้สัตว์เจ็บพี่อะไรเป็น
ไม่อีกตัวนึงไอ้ตัวเนี้ยโคตรเจ็บไอ้ตัวเนี้ยจริงจริงเจ็บจริงๆจอดิโบมันดึงกันอยู่
Double kill.
ไอ้เหี้ยแม่งเจ็บจริงๆกูไม่ได้โม้
เรื่องมัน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  เออเรื่องมันเรื่องมันก่อนเฮ้ย
เจอโบ โบหลังมาแล้วหลังมาแล้วระวังหลังสองตัวหลังมึงสองตัวมึงเลือดไม่เต็ม
กูรู้ไอ้สัตว์ ไอ้เฮียนี่รู้แล้ว
ชุบหน่อยชุบหน่อยดิ
ชุบใคร งั้นเดี๋ยวกูฆ่ามันก่อนนะเดี๋ยวกูฆ่ามันก่อน
บัวแดดเฮียตู้อยู่ อ่ะเดี๋ยว
โอ้ย ไอ้เฮียมึงอยู่ไหนวะ โอ้ไปแล้วไอ้เฮีย โอ้
Triple kill.
ชุบเถอะชุบสักทีเถอะไอ้เหี้ย
มึง
เอาแบบพรีเมียมนะเว้ย
ชุบขึ้นมาทำไมอ่ะ ชุบเพื่อ
พรีเมียมอ่ะพรีเมียมอ่ะ
ไม่แต่ชุบเพื่อ
แต่กูยิงมันจะตายแล้วอันนี้กูพูดจริงๆเลยกูไม่ได้โม้ด้วย
ตอแหล ลองจะตายกูเฮียกูยิงแม่งเม็ดแม็กนึงอ่ะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยนะ
ไอสัตว์ลองจะตาย
เอาไอ้เหี้ยจะตายจริงๆมึงยิงมึงยิงอีกตัวหนึ่งไอ้ควายมีสองตัวไอ้เหี้ย
ลองจะตายใส่หมดแม็ก
เอ้ยเอ้ย ตรงมึงอะจัดการนี่กูไม่มีของอะดิ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงมึงอะแหละมันยิงกูมา ถ้าไม่รู้กูก็ไม่รู้แล้วล่ะเพราะมันอยู่ใกล้ฝั่งมึงอะ
บนหลังคามันอยู่บนหลังคาไอ้สัตว์มันอยู่บนหลังคาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่รู้กูก็ไม่รู้แล้วล่ะเพราะมันอยู่ใกล้มึงอะ
ก็มันอยู่บนหลังคาไงฟังดิ
ไอ้เหี้ยเครื่องโดดกูมันอยู่ในศพอะเดี๋ยวกูตายแล้วไง ไม่ได้กูยิงเก็บจริงไว้มึงหันให้ยิงให้กูโคตรช้าเลย
สภาพ
จริง
บนหัวกูมีนี่หว่า
ๆมึงหันยิงให้กูโคตรช้าเลยช็อตตะเกีย
มันอยู่บนหัวกูเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย บนหัวก็ล่างไอ้บ้าข้างล่าง
โว้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ร้องไม่หยุด
มาดิ ข้างล่าง
วู้
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย สายสาย
Quadra kill.
ไอ้วอไอ้วอไอ้วอเดี๋ยวโดนลอยนะ
เรื่องมึง
ไอ้วอมาไอ้วอมา
ไม่มีหมดแล้ว
เฮ้ยมีเสียงตีนมา
ฆ่ามันดิ
โบโบเสียงตีน
ฆ่ามันดิ
เฮ้ยกูไม่มียา
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
มาเจ็บมาเจ็บไอ้คุณโดนหัวไปแล้ว3 เม็ด ไปไหนมึงวิ่งไปไหน
กูไม่มียาให้ควาย
มันเจ็บแล้วเฮียโดนหัวไป3 เม็ดแล้ว ไอ้เหี้ย
กูไม่มียาให้สัตว์ ยาก็ไม่ให้กูไอ้วอก็ไม่ให้ไอ้เหี้ย
กูจะหลุดไอ้เหี้ย ไปฆ่ามันดี
ไม่ต้องห่วงจบปะ
เหลือ2 ตัวเหลือ2 ตัวแค่นั้นแหละ
อ่ะ2-1ใช่ไหม2-1ใช่ไหม
เออ2-1 2-1อ่ะเดี๋ยว ไงไงหัวแตกแล้วน่ะจะทำยี่อะไรน่ะเอ้ามันรู้
รู้กูว่าใส่เลยรออะไรอ่ะ
มันเปิดโดนมันเปิดโดนมันเปิดโดนเปิดโดน มึงกระโดดดิมึงกระโดดมาดิมึงกระโดดมาดิมึงกระโดดมาดิ
หวานมันไหมหวานอะไรอ่ะ โดนอะไรกู
แต่มันไม่เป็นแต่มันไม่เป็นมันไม่เป็นเว้ย
ปาดเลยรออะไรอะ
รออะไรก็หัวแตกดิ
แดงๆไปเด้ โอ้โห กูไม่มีไอ้วอลแล้วเฮียมันไม่ตายได้ไงอ่ะ อีเหี้ย
เอ้ย
ไว้เหอะ
กูจะหลุดเลยมึงไม่ไหวอ่ะกูถ้าเป็นกูเมื่อกี้ มันแดงๆอ่ะ คือมึงวิ่งไปให้แบบให้เขายิงอ่ะ